ของไอ้วิษณุเครืองามไอ้ศาสตราจารย์เนี่ยหมารับใช้หมาเนี่ย คุณหมายที่จะให้คนเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย ไปถึงนิพพานหมดเลยแหละหลุดพ้นเลยแหละ
อืม
ผมถึงบอกเนี่ยผม เบื่อเหลือเกินไอ้สังคมเนี่ยมันเฮงซวย คนที่มีความคิดก้าวไกลคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยถูกทำลายหมด
อืม
แต่คุณเอาภาษาเฮงซวยอย่างนี้เนี่ยโทษทีไม่ได้ภาษา ภาษาที่ดีนะ
อืม
แต่มาใช้เนี่ยแบบเฮงเฮงซวยซวยอย่างที่คุณทำนี่ เพื่อให้คนเขาเขว ตรงนี้เนี่ยในฐานะผมเป็นราษฎรอาวุโสคน ผมเรียกตัวผมเองเป็นราษฎรอาวุโสได้ไหม senior citizen
ครับ
เพราะผมเกษียณที่นี่เนี่ยนะผมก็ได้คาร์ดของผมเนี่ยเป็น senior citizen
ครับ
เออนี่แหละคือราษฎรอาวุโส ผมไม่อาจทนได้นะ ที่ทำให้เยาวชนของประเทศชาติเนี่ย ถดถอย นะครับเพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องพูดแรงๆพูดสวนออกมากับไอ้คนที่มัน ตายไปแล้ว นะผมเชื่อมันตายไปแล้วจบไปแล้วนะสำหรับเปรม นี่ บังอาจออกมาโต้กระแส เพราะฉะนั้นผมต้องพูด คุณเพียงดินคนดีๆอย่างดร.ป่วยเนี่ยสร้างคุณูปการเนี่ยอย่างที่ผม ได้ได้พูดไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ
ทั้งการเงินการคลังทั้งอุตสาหทุ่มเทเนี่ยไปประเทศต่างๆประเทศใหญ่ด้วยนะเล่าเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้าเรียกร้องประชาธิปไตย แต่คนคนนี้ถูกลืม
อืม
ลืมไปจากสังคมไทยผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าไอ้สิ่งครอบงำเนี่ยมันเยอะ แต่พวกลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ป่วยล่ะ
อืม
พวกคุณไม่รู้สำนึกเลยเหรอ ว่าคุณเนี่ยได้อาจารย์ชั้นเทพเนี่ยที่ ถ้าเทียบได้เมื่อท่านเดินลงมาจากสวรรค์เนี่ยมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้พวกคุณ ถูกไหมฮะ
ครับ
จะไม่ปรากฏมีคนไหนพูดถึงเลยความดีแล้วก็ความสามารถ แล้วก็เจตนาเนี่ยอย่างแรงกล้าของอาจารย์ป่วยเนี่ย ที่จะพัฒนาประเทศชาตินี่ ใช่ไหมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ย ในทุกๆด้านเนี่ยแม้กระทั่งตายเนี่ยก็เผาผมเถอะ
อืม
คนอื่นจะได้มีที่อยู่มีที่ทำกินคุณคิดดูคนอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะฮะ เรา เราพูดจริงๆนะผมไม่ได้สัมผัสกับอาจารย์ป่วยเนี่ย มากมายจนถึงขั้นเป็นศิษย์ผมได้พบกับท่านครั้งเดียวโดยบังเอิญ นะฮะ แต่ด้วยว่าเออ ชมชอบแล้วก็ยกมือไหว้ท่านก็คุยกับเรานะทั้งทั้งที่ไม่รู้จัก เออเป็นไงอยู่ที่ไหนทำอะไร
อืม
คือไอ้ไอ้ไอ้การถามอย่างนี้สำหรับผมผมถือว่าโอ้ มีความห่วงใยนะทำอะไร
อือฮึ
อยู่ที่ไหน
ครับ
บ่งบอกถึงความเป็นคนที่มีเมตตาสูงเอาอย่างนี้แล้วกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ออกมาเถอะครับวันที่หกตุลาเนี่ย นะครับแทนที่จะไป รำลึกหกตุลาเนี่ยในวันที่ โดนเข็นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมมาอำมหิตเยี่ยงสัตว์ป่าเนี่ยหกตุลาเนี่ยผมขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนฟัง ที่กำลังรับฟังอยู่เวลานี้ พลเรือเอกสงัดชะลออยู่เนี่ย ทำการ ยึดอำนาจก็จริงอยู่นะแต่กองกำลังเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นของเปรมเนี่ย ขนมาจากแม่ทัพภาคสองนะครับ นะฮะ แล้วก็สล่างบุญนาคผมก็พูดไปแล้ว นะ เป็นตัวเป็นหมารับใช้หมาอีกตัวนึง พอหลังจากเนี่ยฟ้าชายไปเช็ค ความพร้อมเนี่ยไปให้กำลังใจเนี่ยนะ ที่ที่ที่ลานพระรูป ไปเยี่ยมไอ้พวกลูกเสือชาวบ้าน สล่างเนี่ยก็เกณฑ์เนี่ยเอเอเอตำรวจเนี่ยจากกองปราบเนี่ย คอมมานโดเนี่ย เข้าธรรมศาสตร์แล้วก็รับใช้ต่อเนื่องมาถึงเดี๋ยวนี้ นะครับ เนี่ยคือปฏิบัติการของคนดีนะคนดีสีสังคมที่ชื่อไอ้เปรมเนี่ย ทั้งนั้น นะครับ เอ๊ะคุณเพียงดินเมื่อกี้คลับคล้ายว่าคุณเพียงดินพูดถึงเรื่อง ยาเสพติดใช่ไหม
<laughs> ครับ ก็
เออผมผมที่
เห็นเห็นว่าครับคนดีของเขานี่มากันเป็นขบวนเพราะฉะนั้นไหนๆก็ไล่ไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องไปถึงคนดีที่อยู่บนยอดสูงสุด แล้วปรากฏว่าไอ้เรื่องนี้หลายคนก็ไม่เชื่อนะผมเองก็นะครับไม่ได้ศึกษาละเอียดเมื่อก่อนนู้นมีคนพูดเราก็นะเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่มีเวลาไปดูแต่พอไปดูเรื่องเครือข่ายเรื่องอะไรรายละเอียดลึกๆเข้ามาแล้วเนี่ยผมคิดว่านะความสมเหตุสมผลเนี่ย มันมีในแง่โดยเฉพาะยิ่งในแง่ที่ว่าก่อนที่จะมามีทรัพย์สมบัติร่ำรวยมีกิจการขยายไปทั่ว ทุกๆแขนงครอบงำแล้วก็ร่ำรวยที่สุดเนี่ย การเริ่มต้นมันอยู่จากในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดลักษณะที่เติบโตได้เร็วที่สุดแต่พอทำนานเข้านานเข้าเนี่ยเครือข่ายของเขาในสี่เส้นทางนั้นโอ้โหมันแน่นแล้วแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างนะน่าจะลงตัวเลยทีเดียวล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แปลว่าเขายึดได้ทั้งระบบเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ได้ดังใจแต่ว่าที่ผมสงสัยก็คือว่าช่วงวันสองวันเนี่ยมันมีข่าวการจับยาเสพติดเนี่ยแล้วบังเอิญมาอยู่ในช่วงที่พวกเราเนี่ยโหมโหมเรื่องของกษัตริย์สถาบันกษัตริย์กับการค้ายาเสพติดออกมาพอดีนะ ไม่ทราบคุณอาคมจะมีความเห็นอะไรในเรื่องของสถาบันกษัตริย์ไทยความดีงามแล้วก็ข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะครับ
คือจริงๆแล้วผมฟังคุณเพียงดินพูดอยู่แต่ไม่จบนะตั้งใจว่าจะไปพูด ไปฟังต่อให้จบก่อนแล้วก็มาพูดเพราะ
ครับ
สองสามวันที่ผ่านมาก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ตลอดเลย
ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้อากาศเปลี่ยนด้วยแล้ว นอกจาก โรคเดิมที่มันเป็น asthma เนี่ยมันกำเริบ มันมีไอ้
ครับ
hay fever เข้ามา ซ้ำอีกทีนึง ก็เลยไปเลยทั้งตา hay fever นี่มันทำให้ตาคันยุกยิกยิก
อืม
นะฮะเคือง
ครับ
แล้วตาผมเนี่ยมัน sensitive อยู่แล้วไงคุณเพียงดิน
ครับ
ก็เลยไปกันใหญ่ มันก็เลยทำให้ฉุดกระชากลากไอ้ asthma ของผมเนี่ย ขึ้นมาแบบชนิดที่เรียกว่า หายใจไม่ออกนะ กลางคืนก็ต้องตื่นขึ้นมาหอบแห้ง
ครับ อืม
นี่ก็ต้องไปพ่นยา
ครับ
ผมผมจริงๆรู้สึกเกรงใจคนฟังเหลือเกินนะ ที่ติดตามรายการผม
ก็
<laughs> ก็คงฟังไปด้วยความเหนื่อย
ครับแต่ก็โอเคนะคุณอาคมเสียงออกมาชัดเจนแล้วก็จังหวะจากโคนก็ยังถือว่าดีอยู่ครับ
ๆอ่า อ่า อ่า
ครับ
ก็วันนี้ดีขึ้นวันนี้ดีขึ้น
ครับ
คือพูดถึง ยาเสพติดเนี่ยนะ เคยมีคนพูดถึงแล้วตั้งแต่นานอยู่ๆท่านก็ไป สร้างวังภูพิงใช่ไหม อยู่ในในในทางภาคเหนือ และตัวแม่นี่ก็ไปยึดครองเนี่ยที่เชียงรายถูกไหมฮะ
ครับ
อะไรต่ออะไรก็จะว่าจะสร้างฐาน ขยายฐานให้ตำรวจตระเวนชายแดนอะไรก็ว่าไป นะฮะ แต่บนความเป็นจริงแล้วผมไม่เคยพูดโจมตีหรืออะไรเนี่ยโดยปราศจาก หลักฐาน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมยังเคยให้เครดิตถึงขั้นที่ว่า เพียงแค่เชื่อว่า ถ้าเผื่อว่าสถาบันจะค้ายาเสพติด ก็คงจะเป็นเรื่องของไอ้ลูกชั่ว
อืม
ที่ชื่อเสียโอเสียโอ
ครับ
ผมก็ยังเคยปกป้องเลยว่าภูมิพลสิริกิติ์เนี่ย จริงๆแล้วเขา พูดจริงๆแล้วผมพูดเข้าข้างเจ้านะ
ครับ
เขาก็มีไอ้ คนเนี่ยจำนวนมากมายเนี่ย เข้าคิวนี่เข้าแถวนี่ ไปถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเนี่ยทุกวันไม่เว้นแต่ละวัน ตั้งแต่อดีตผ่านมาหลายสิบปีนะไม่หยุดหย่อนเลยโดยเสด็จพระราชกุศล ไอ้บริษัทใหญ่ๆที่ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือครองหุ้นเนี่ย เขาก็ต้องจ่าย เงินปันผลให้
ครับ
และแถมก็ต้องสนับสนุนโครงการหลวง นะด้วยการที่ บริจาคเงินอีกต่างหากถูกไหม
ครับ
และยังมีที่ ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ให้ทางเอกชนเช่า เกือบสี่หมื่นสัญญาด้วยกันคุณเพียงดินคิดดูเลยฮะ ในพื้นที่เช่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เนี่ยไม่ใช่ทองนะ
ครับ
พื้นที่เพชรเลยนะ
ครับ
อาจจะเพชรซาอุก็เปล่าผมไม่รู้
<laughs>
ระนาบนี้ คุณเพียงดินคิดดูว่าทรงวาดเยาวราชเจริญกรุงไปยันไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ อะไรต่ออะไรไอ้คลองตรงคลองเตยท่าเตียน
ครับ
พวกนี้มหาศาลทั้งนั้น เพราะฉะนั้น กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยราชินีสิริกิติ์คงไม่คิดชั่วทำชั่ว แต่พอ มาถึงไอ้ตรงที่ เพชรซาอุหาย
อืม
ผมก็เลยบอกเอ๊ะ ชักจะไม่แน่ใจแล้วว่า
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้เรื่องชั่วๆเนี่ยแต่ว่ามันมี มูลค่าสูง นั้นน่าที่จะทำให้ใครก็ตาม ที่มีความ เห็นแก่ตัวเนี่ย selfish กับ greedy เนี่ย
ครับ
เห็นแก่ตัวแล้วก็โลภ ไม่ที่สิ้นสุด ใช่ไหม
ครับ
คงจะอ่อนไหว ไปคว้าเอามา
อืม
ครอบครองจนได้ที่ถามว่าไอ้ไอ้จริงๆแล้วไอ้เพชรซาอุเพชรบลูไดมอนด์ มันมีมูลค่าเท่าไหร่ ผมต่อให้เม็ดนี้เนี่ยมีมูลค่าเป็นพันล้านด้วยซ้ำแต่คงไม่ถึงหรอก อัญมณีก็คืออัญมณี ถูกไหม
ครับ
แค่นี้ก็ยังเอาเลยคุณเพียงเดน ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ผมให้เครดิตว่า กษัตริย์ราชินีเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยว ยาเสพติดเพราะผมไปให้เครดิตตรงไหนวะ
ครับ
ตอนที่ชาวลิตยงใจยุทธ กำลังถูกสร้างขึ้นมา ตอนนั้นเป็นรองเจ้ากรม เขาได้รับงานชิ้นโบแดงเนี่ยที่ได้รับการร้องขอจากเรแกนอเมริกา
ครับ
ไปมอบเป็นภารกิจ ให้ชาวลิต ไปกวาดล้างเนี่ยนะ แหล่งของขุนสารที่เป็นติดติดตั้งกองกำลังนะ กองกำลังของขุนสารนี่ไม่ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
นะฮะ ก็เป็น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 ปัญหา หนักอกเนี่ยสำหรับพม่าด้วยแต่ว่ามันอยู่ในเขตไทย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ความจริงถ้าพม่ามันจะปราบเลยจริงๆเนี่ยคงปราบได้ แต่พม่ามีความเหนือชั้นมีความฉลาด นะ มีความ คิดที่กว้างไกลกว่าไอ้ไอ้ขงแบ้งแห่งกองทัพของเรา
อืม
<laughs> เขาถึงปล่อยไว้ไม่ปราบซะให้สิ้นซากเพราะจะได้เป็นกันชน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่ชาวลิตปราบนะ ปราบแบบชนิดราบคาบเลย ทั้งไอ้ไอ้โรงเรียนของทหารทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ยึดได้จำนวนมหาศาลโดยเฉพาะฝิ่นเนี่ย สิ่งที่ทำแล้วเนี่ยเป็นตันนะไม่ใช่เล่นนะ
ครับ อืม
น้ำหนักเป็นตัน
ครับ
ไอ้ตรงนี้สิผมให้เครดิตว่า ถ้าเผื่อสถาบันยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติด คงไม่กวาดล้างกันถึงขนาดนี้หรอก
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ผ่านพ้นมาอีกยี่สิบปีงานนี้ เอ๊ะตอนที่ปราบครั้งแรกของชวลิตเนี่ย ส่งผลให้ ขุนสานี่ต้อง หนีตายเนี่ยไปอยู่ไปอยู่ที่ประเทศพม่า
ครับ
ไปอยู่ฝั่งพม่าเขาเรียกว่ารัฐฉานเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้รัฐฉานมาถูกทำลายอีกทีไอ้คลิปถังเช่าคุณเพียงดินได้ยินไหม
ครับ
บอกสุรยุทธ์ยิงนั่งสามพันนัดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเอาเงินเนี่ย
ครับ
คือจริงๆคนไปยิงเยิงหรือไปการสงครามอะไรเนี่ย ถ้าไอ้ฝ่าย ที่สูญเสียเนี่ยอันสืบเนื่องจากการถูกเราทำลายเราต้องไปบูรณะให้เขาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมชวลิตก็
ครับ
เอ๊ะไม่ใช่สุรยุทธ์ก็มามาขอเงิน นายกทักษิณในฐานะนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะไปชดใช้ให้เขาแต่ความจริงแล้วเนี่ยเวลามึงจะลุยเนี่ยมึงไม่ได้มาบอกนายกสักคำ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้สองอันนี้เนี่ยที่ทำให้ผมเขว เข้าใจว่าสถาบันไม่ได้เกี่ยวข้องทางการเมือง แต่ว่า รุ่นพี่ผมเนี่ย รุ่นพี่ผมพูดแล้วก็อายนะ <laughs> ก็ไม่ใช่
ครับ
ก็ ผมนี่ก็หกสิบห้ารุ่นพี่ผมนี่มันก็ทหารเก่าเกษียณ
ครับ ครับ
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่า ร่องรอยนี่มันมี
อืม
ร่องรอยของคนสถาบันมันมี ก็คนแรกเนี่ยก็คือยุวธิดา ถูกไหมฮะ
ครับ
นั่นต้องตัดขาดลูกเมียนี่ส่งไปให้อยู่ไกล ถูกไหม
ครับ
สมสวเลนี่เคยโดนจับ